นะครับ
มั่วสุมกันเสพยาเสพติด
ก็อันนั้นยังไม่พบชิ้นส่วนของยาเสพติดนะพบแต่อุปกรณ์ในการสูบ
สูบสูบอะไรฮะในส่วนนี้ที่เราเจอ
สูบทางจมูก น่าจะสูบทางจมูก
เป็นการสูบทางจมูกเป็นอุปกรณ์ที่
ครับ
ที่หมู่บ้านมันเขาบอกว่า ไม่น่า
เขาบอกเขาก็บอกว่า เราเราเนี่ย
มาถึงปั๊บแล้วเขาก็บอกเลยนี่เดี๋ยวนี้ฉันขึ้นห้องนี้ขึ้นไม่ต้องโทร
เออแล้วไปเจออะไรขึ้นมา
ก็เนี่ยครับ
เป็น
เปิดอยู่
ผู้หญิงที่มี
เดี๋ยวผมกลับมาลวัตขึ้นขึ้นห้างของ
มันมา
ไปหมดเดี๋ยววางมันวางมัน
หลบหลบ
ได้ครับพี่
ผมไม่อยากเข้าใกล้
ทางนิดนึงนะครับทางนิดนึงนะครับ
ทั้งทั้งสองเนี่ย ตอนนี้ยืนยันได้ไหมว่าเป็นมาจากการเสพยาเสพติดเทนมผงโกใหม่
เอ่อทางกองพิสูจน์หลักฐานน่ะเพิ่งเพิ่งกลับไปนะครับ ก็อ่าคงต้องยังเร่งด่วนที่จะบอกยังไม่ได้แน่ชัดนะฮะแล้วก็อ่าจากการสอบถามเพื่อนอ่าเบื้องต้นเนี่ยก็มีน่าจะอยู่อ่า มีมีมีการรวมกลุ่มกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อคืนนะครับ
รวมกลุ่มกันเสพยาเสพติด
ก็อันนั้นยังไม่พบชิ้นส่วนของยาเสพติดนะพบแต่อุปกรณ์ในการสูบ
สูบสูบอะไรฮะในส่วนนี้ที่เราเจอ
สูบทางจมูก น่าจะสูบทางจมูก
เป็นการสูบทางจมูกเป็นอุปกรณ์ที่เป็นท่อเป็นหลอด
ครับ เหมือนหลอดเหมือนของอ่าเป็นหลอดเป็นหลอดหลอดดูดกาแฟ
แล้วจากจากการที่ได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเนี่ย พบว่าก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเนี่ย
ครับ
มีผู้หญิงในห้องเนี้ยลุกลี้ลุกลนออกไปจากห้องก่อนหนึ่งคนในตรงนี้ข้อเท็จจริงเราได้มีข้อมูลตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ตรงนั้นก็เป็นกลุ่มเอ่อก็เป็นกลุ่มเป็นหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันนะฮะเป็นหนึ่งในห้าคน ตอนนี้เราพบตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็
อ๋อ
ฮะก็จะได้สอบถามว่าอ่าอยู่ในกลุ่มตลอดมาไหมหรือว่าเป็นยังไงถึงอ่าอ่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ
อ๋อตอนนี้ได้การทำการควบคุมตัวไว้แล้วเหรอครับ
ไม่ได้ควบคุมตัวเอ่อพบตัวเราเพิ่งทราบว่าเป็นใครพบตัวก็ต้องเชิญมาคุย
พบตัว อ๋อ
อยากจะรู้เหมือนกันถ้าว่า
แล้วแล้วแล้วมีแล้วมีพบหลักฐานเกี่ยวข้องกับการเสพยาเสพติดไหมครับ
เอ่อก็พบหลอดนะฮะหลอดกาแฟ
อ๋อที่ตัวที่ตัวผู้หญิง
น่าจะใช้ ตกอยู่ในที่อยู่ตกอยู่ในห้องเกิดเหตุ
อ๋อ
ครับ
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 อ๋อ
สองครับ
สองในที่เกิดเหตุ
สองที่เกิดเหตุ
แล้ว
ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
แล้วอาการของผู้หญิงที่นำตัวส่งโรงพยาบาลที่ว่าอาการสาหัสตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อยังไม่ทราบฮะ
อ๋อ
ก็อยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวจะฝ่ายสืบสวนก็ไปสอบไปดูสอบถามอาการแล้วนะครับ
ครับ
เห็นครับบอกว่ารวมตัวกันห้าคนตายไปสองแล้วก็โคม่า
สาหัสสองเอ่อส่งโรงพยาบาลสอง
ส่งโรงพยาบาลสอง
ครับ
และอีกคนหนึ่งก็คือ ก็คือคนที่เจอคนที่เจอ
อีกคนก็เอ่อที่ออกไปก่อนแล้วเจอแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะได้เรียกมาสอบถามว่าอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า เกิดอะไรกันขึ้น
เบื้องต้นคือคนนี้เนี่ยที่ที่วิ่งสวนเจ้าหน้าที่ออกมา
นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าก็เป็นคนแจ้ง
เขาเป็นคนแจ้งแต่เบื้องต้นได้คุยสอบถาม
ฮ่าครับ นี่กำลังเดี๋ยวจะกลับไปเนี่ยฮะครับครับ
ตอนนี้ตัวอยู่ที่ไหนฮะ
กำลังพามาที่สนโชคชัย
สนโชคชัย
ครับครับ
ครับ
แต่แต่ที่เจอคนหนีนี่มีพวกอุปกรณ์หรือเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างไหม
เรายังไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับนะครับ